สวัสดีค่ะชาวเกษตรกรชาวไร่มันนะคะ ทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ มาเหมือนเดิมค่ะ มากับราคามันสำปะหลังวันนี้ แล้วก็แนวโน้มมันสำปะหลังนะคะ เหตุการณ์ที่ปิดด่านชายแดนกัมพูชา สวนไร่มันของเราจะเป็นอย่างไร จะมีราคาขึ้นไหม หรือว่าขยับตัวขึ้นเพิ่มไหม เรามาฟังรายละเอียดกันดูค่ะ การปิดด่านไทยกัมพูชานี่ จะส่งผลให้กระทบต่อภาวะมันสำปะหลังหลายด้าน โดยเฉพาะเกษตรกรไทยเนาะค่ะ ได้ปรับประโยชน์จากราคามันสำปะหลังที่ปรับตัวสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง เนื่องจากภาคเอกชนของเฮาเนาะค่ะ ภาคเอกชนหันมาซื้อซื้อจากเกษตรกรในประเทศแทนการนำเข้าเนาะค่ะ อย่างไรก็ดีนะคะ ผู้ประกอบการและภาคขนส่งได้รับผลกระทบอย่างหนักเนาะจ้ะ ขาดรายได้และต้องเผชิญกับความเสี่ยงที่มันสำปะหลังนำเข้าน่าเสียดายมากค่ะ เฮ็ดให้มันสำปะหลังไทยเฮาลดราคาลง มันสิมีผลกระทบต่อเกษตรกรอย่างมากเลย ราคามันสำปะหลังปรับขึ้นสูง ราคาซื้อขายมันสำปะหลังหน้าโรงงานพุ่งสูงขึ้น เช่นที่จังหวัดชัยภูมิเนาะค่ะ ตอนนี้พุ่งขึ้นในระดับสามบาทเลยทีเดียวค่ะ ทำให้สร้างรายได้ต่อครอบครัวหลายพื้นที่เนาะค่ะ โรงงานและลานมันสำปะหลังหันมาซื้อผลผลิตภายในประเทศมากขึ้น และทำให้ตลาดกลับมาคึกคักอย่างต่อเนื่องเนาะค่ะ และก็ให้เกษตรกรมีกำลังใจต่อขึ้นไปค่ะ เพราะว่าราคาก็นำขึ้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆจ้ะ ระยะนี้ก็มีผลกระทบต่ออุตสาหกรรมและภาคขนส่ง โรงงานแปรรูปขาดแคลนวัตถุดิบกัน โรงงานที่พึ่งพามันสำปะหลังนำเข้าได้รับผลกระทบอย่างรุนแรงเลยค่ะ มาที่การขนส่งเนาะค่ะ บัดทีนี้ธุรกิจขนส่งสินค้าตามแดนได้รับผลกระทบเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์นะ ความเสี่ยงจากสินค้าเน่าเสียเพราะว่ามันสำปะหลังเฮาที่นำเข้าล็อตใหญ่มีความเสี่ยงที่จะเน่าเสียโกดังค่ะ เพราะว่าช่วงนี้มันเป็นหน้าฝนเนาะค่ะ เขาก็ต้องเร่งรีบเก็บเกี่ยวหัวมันออก เพราะว่าเก็บไว้มันก็คือสิบ่ได้หัวมันเนาะค่ะ มันก็เริ่มเสียหายของชาวเกษตรกร ชาวชาวเกษตรกรก็ต้องเริ่มเร่งเอามันหัวสำปะหลังนำออกไปขายเนาะค่ะ เพราะว่าโรคเน่าโรคระบาด เพราะว่าน้ำมันท่วมค่ะ เพราะว่าเกษตรกรเรียกร้องให้รัฐบาลกำหนดโควตานำเข้ามันสำปะหลังจากเขมรเนาะค่ะ หลาย หลายๆประเทศอื่นๆ เช่นลาว เพื่อในตอนนี้จะพยุงราคาในประเทศอย่างต่อเนื่องค่ะ อันนี้รัฐบาลเพิ่นก็สนับสนุนการเพาะปลูกมันสำปะหลังที่ทนต่อโรคและหาแนวทางเพิ่มผลิต เพิ่มผลผลิตต่อไร่ด้วยการบริหารจัดการน้ำให้ดีขึ้นเนาะจ้ะ และเร่งรัดการตั้งโรงงานผลิตปุ๋ยในประเทศนำ เพื่อลดต้นทุนการผลิตปุ๋ยสำหรับเกษตรกรเนาะจ้ะ เกษตรกรถ้าปุ๋ยแพงก็ไปบ่ไหว อุปกรณ์แพงก็ไปบ่ไหว อย่างเช่น ค่าแรงงาน ค่าอุปกรณ์ ค่าไถไร่ เขาก็สู้บ่ไหวจ้ะ และชาวเกษตรกรไร่มันสำปะหลัง เขาหันไปปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์อย่างมากค่ะ ช่วงนี้ เพราะว่าราคามันตกต่ำ แต่ในเมื่อปิดด่านไทยกัมพูชา ส่งผลกระทบต่อภาวะมันสำปะหลังหลายด้าน โดยเฉพาะเนาะค่ะ เกษตรกรได้รับประโยชน์จากมันสำปะหลังที่ปรับตัวสูงขึ้น เนื่องจากภาคเอกชนหันมาซื้อจากเกษตรกรในประเทศแทนการนำเข้า แต่ว่าผู้ประกอบการและภาคขนส่งได้รับผลกระทบอย่างหนักนะคะ เพราะขาดรายได้ค่ะ และต้องเผชิญกับความเสี่ยงที่มันสำปะหลังนำเข้าจะเสียหาย จะเน่าเสีย ส่วนราคาเก็บเกี่ยวนี่ค่ะ มันสำปะหลังปรับสูงขึ้น ราคาซื้อมันสำปะหลังหน้าโรงงานพุ่งสูงขึ้นมากๆ เช่นอยู่ที่จังหวัดชัยภูมิ แล้วก็ขอนแก่น แล้วก็โคราชเนาะค่ะ มันสิมีรายการปรับขึ้นอยู่ค่ะ ราคามันปีนี้ปรับขึ้นเป็นบางส่วนเนาะค่ะ เมื่อโรงงานและลานมันสำปะหลังหันมารับซื้อผลผลิตภายในประเทศของเรามากขึ้น แล้วก็ทำให้ตลาดกลับมาคึกคักคือเก่าค่ะ เพราะว่าราคามันสำปะหลังก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆจ้ะ ส่วนโรงงานแปรรูปขาดแคลนวัตถุดิบเนาะค่ะ โรงงานที่พึ่งพามันสำปะหลังนำเข้าได้รับผลกระทบอย่างรุนแรงจ้ะ เพราะว่าปิดด่านชายแดนไทยกัมพูชาค่ะ นักธุรกิจขนส่งสินค้าข้ามแดนได้รับผลกระทบเกือบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ในเมื่อไทยเฮาก็มีมันสำปะหลัง แล้วเป็นหยังจั่งมีการนำเข้าจากต่างประเทศ บ่เข้าใจคือกันเนาะจ้ะ พี่น้องชาวเกษตรกรน่ะว่าจั่งใด สรุปแล้วเนาะค่ะ บ่ต้องนำเข้าจากประเทศเขมรเนาะ จั่งใดก็รับมันของประเทศไทยไว้ก่อน ราคาก็จะได้เพิ่มขึ้นเรื่อยๆเนาะจ้ะ รายละเอียดของราคามันสำปะหลัง กันค่ะ เพราะว่าแต่ละพื้นที่นี่มันจะซื้อราคามันบ่คือกัน เพราะว่าเป็นนำเชื้อแป้งคือกันจ้ะ แป้งเปอร์เซ็นต์ใดเขาก็ซื้อได้ แต่ละพื้นที่จะซื้อราคาไม่เหมือนกันนะคะ มาฟังรายละเอียดดูค่ะ สมาคมโรงงานผลิตภัณฑ์มันสำปะหลังไทยนะคะ ราคาหัวมันลงแป้ง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ อยู่ที่ชลบุรี หนึ่งบาทแปดสิบห้า ถึง สองบาทสิบสตางค์นะคะ จันทบุรี สองบาทเจ็ดสิบห้าค่ะ สระแก้ว สองบาทยี่สิบห้า ถึง สองบาทสี่สิบห้านะคะ ฉะเชิงเทรา สองบาทสามสิบค่ะ ระยอง สองบาทสิบสตางค์ถึง สองบาทยี่สิบสตางค์นะคะ อุดรธานี เมื่อวันก่อนรับซื้อ สองบาทห้าสิบสตางค์ วันนี้ราคาลงเหลือ สองบาทสามสิบค่ะ มาที่ขอนแก่นค่ะ จะอยู่ใน สองบาทสี่สิบสตางค์นะคะ มหาสารคามวันก่อนรับซื้ออยู่ที่ สองบาทสามสิบ ถึง สองบาทสี่สิบ แต่มาวันนี้เพิ่มขึ้นค่ะ เพิ่มขึ้น สองบาทสามสิบสตางค์ถึง สองบาทห้าสิบสตางค์นะคะ แล้วก็ร้อยเอ็ด วันก่อนรับซื้ออยู่ที่ สองบาทยี่สิบ แต่พอมาวันนี้รับซื้อในราคา สองบาทสามสิบห้า ขึ้นราคาค่ะ แล้วก็กาฬสินธุ์วันก่อน สองบาทยี่ สองบาทถึง สองบาทสามสิบ แล้วก็วันนี้มารับซื้อเป็นราคา สองบาทสามสิบห้า ถึง สองบาทห้าสิบสตางค์ อันนี้เป็นราคาขึ้นนะคะ ส่วนนครราชสีมานะคะ ราคายังเหมือนเดิมค่ะ ยังไม่ปรับขึ้นเลยค่ะ เหลือแค่ หนึ่งบาทแปดสิบห้าสตางค์ถึง สองบาทหกสิบห้าสตางค์ค่ะ มาดูราคากากแห้งนะคะ ชลบุรีจะอยู่ที่ สองบาทเก้าสิบ ถึง สามบาท โคราช สองบาทเก้าสิบ ค่ะ สระบุรี สองบาทเจ็ดสิบ นะคะ แล้วก็โรงงานอาหารสัตว์นะคะ จะรับซื้อมันเส้นอยู่ในราคา เจ็ดบาทยี่สิบ ถึง เจ็ดบาทสามสิบ นะคะ แล้วก็มันเม็ดนะคะ จะอยู่ในราคา เจ็ดบาทสิบสตางค์ค่ะ กากแห้ง สี่บาทถึง สี่บาทยี่สิบ นะคะ ทีนี้เรามาดูเชื้อแป้ง สามสิบเปอร์เซ็นต์ กันบ้างค่ะ ว่าจะราคาเท่าไหร่นะคะ เชื้อแป้ง สามสิบเปอร์เซ็นต์ อำเภอเมือง สองบาทยี่สิบห้าสตางค์ถึง สองบาทหกสิบห้านะคะ ปักธงชัย สองบาทหกสิบห้าค่ะ สีคิ้ว สองบาทห้าสิบ ถึง สองบาทเจ็ดสิบ นะคะ บัวใหญ่ สองบาทแปดสิบ ค่ะ มาที่ชุมพวงค่ะ สองบาทหกสิบ ขามทะเลสอ สองบาทเจ็ดสิบ นะคะ ด่านขุนทด สองบาทเจ็ดสิบห้า ถึง สองบาทเก้าสิบ นะคะ พิมาย สองบาทห้าสิบห้าค่ะ เสริงสาง สองบาทห้าสิบ ถึง สามบาทห้าสตางค์นะคะ คอนบุรี สองบาทหกสิบห้า นะคะ หนองบุญมาก สองบาทห้าสิบ สตางค์ถึง สองบาทเจ็ดสิบ ค่ะ แล้วก็สีคิ้ว สองบาทห้าสิบ สตางค์ถึง สองบาทเจ็ดสิบ สตางค์ค่ะ ดูราคากากแห้งนะคะ จังหวัดนครราชสีมา สองบาทเก้าสิบ ค่ะ ราคามันเส้นณโกดังผู้ส่งออกจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ อยุธยานครหลวงท่าเรือบางไทร หกบาทถึง หกบาทสิบ สตางค์ค่ะ อันนี้ก็เป็นข้อมูลจากสมาคมโรงงานผลิตมันสำปะหลังภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ วันนี้ก็ขอลาท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมไปก่อนค่ะ น่าเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ